สวัสดีครับพบกับก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งในวันนี้นะครับก็พามาดูข้าวอายุสามสิบวันแล้วนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยหนสองไปแล้วผมไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะแล้วก็ เอ่อวันนี้สามสิบวันนี้วันนี้ผม มาปล่อยน้ำแล้วก็ก็เลย มีแมลงก็เลย ต้องการ ป้องกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แมลงเยอะนะครับพวกเอ่อเพลี้ยไฟนะครับอันนี้เราก็จะปล่อยน้ำแล้วเราก็เลยฉีดยาเลยนะครับ ภาพที่เห็นนี้คือข้าวสามสิบวันนะครับ ก็รอบนี้ก็ ไม่ได้แน่นอะไรมากมายนะครับข้าวสำหรับผมนะสำหรับผมเนี้ยคือช่วงเรื่องแต่เริ่มต้นเลยเนี่ย เราได้หมักสารคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ฉีดสารพ่นฉีดพ่นสารได้หนึ่งวันนะครับน้ำที่ว่าพอดีแล้วทีนี้ฝนตกลงมานะครับกลายเป็นทะเลสาบอันนี้ก็ การย่อยของเขาก็อาจจะทำงานไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าน้ำเยอะมากน้ำเป็นทะเลเลยนะครับน้ำเป็นทะเลเลยนะอันนี้ครับ ก็คิดว่าอ่า การย่อยเมล็ดหญ้าและก็เมล็ดข้าวดีดเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับกับคู่หูเกษตรตรงแปดกับน้ำที่เยอะเกินไปเพราะว่าฝนนะครับแล้วก็ ฝนตก เอ่อหลังจากวันข้าวหนึ่งวันแล้วฝนตกนะครับมีการฝนตกด้วย ข้าวเม็ดจม <laughs> อันนี้ก็เลยรอขึ้นด้วยอะไรด้วยนะครับสำหรับข้าวชุดนี้นะครับ ก็อันวันนี้มาปล่อยน้ำแล้วก็ทำการฉีดพ่นสารป้องกันแมลงครับเพราะตอนนี้มีแมลงเยอะนะครับ สำหรับข้าวสามสิบวัน พี่ๆสมาชิกและเพื่อนๆว่าไงครับ จากสายตาที่มองนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวผมลงไปถ่ายข้าวให้ดูข้างล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองถอนราก รากให้ดูว่ายาวไหมกิน รากเดินกินอาหารดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมลงไปถ่ายดู อ่ะมาครับมาดูกันใกล้ๆนะครับก็อันนี้นะฮะ ก็หนที่สองสามสิบวันนี้ผมก็จะใช้ตัวเดิมเหมือนกันนะครับลุงตีแปดแปดเพื่อเร่งรากแตกกอนะครับ แล้วก็ เขียวสมบูรณ์นะครับ มันจะเขียวสมบูรณ์ดี อ่าเดี๋ยวสักครู่ อ่าเรามาดูข้าวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวกัน ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เห็นคลิปเอ่อก่อนหน้านี้นะครับก่อนใส่ปุ๋ยหรือใส่สามสิบศูนย์ศูนย์นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับ อ่านี่นะครับดูต้นข้าว ต้นข้าวสามสิบวันนะครับ หนาดีนะครับต้นแบน ดูโอเคเดี๋ยวเราถอนจะถอนรากดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยน้ำนะครับ ก็ถือว่า มีกอค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้คือข้าวสายพันธุ์ตองแปดนะครับ ทางด้านนี้ที่ว่าดูแน่ๆหน่อยตรงนั้นดูแน่ๆหน่อยหรือตรงด้านนู้นจะดูแน่ๆหน่อยเนี่ยก็ที่ผมบอกนะครับ เอ่อตอนช่วงใช้สารย่อยเนี่ยมีฝนตกแล้วก็น้ำเยอะเป็นทะเลสาบเลย น้ำเยอะมากนะครับก็ อาจจะไม่ได้ผลอย่างนี้นะฮะก็ ก็ไม่เป็นไรเพราะหนนี้มันมีอยู่แล้วเรื่องหญ้านะครับก็ทางนี้ก็ที่ผมคิดนะก็จะมีหญ้าหญ้า ขึ้นแซมมาด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเมล็ดข้าวดีดที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับที่ ที่ยังมีอยู่ในผืนนาของเรานะครับก็อาจจะมีปะปนขึ้นมาจากการสังเกตที่ผมเห็นเนี่ยนะ ไอ้แถวๆเนี้ยเนี่ยผมก็ไม่แน่มั่นใจเนี่ยเพราะไอ้ต้นเล็กๆที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้าวดีดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ไม่เอาดีกว่า ดึงถอนเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหม คู่หูเกษตรตองแปดมันใช้ได้ผลจริงๆนะครับกับเรื่องการย่อยได้ดีนะครับอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ แต่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ว่าตรงนี้มันไม่ได้ผลก็เพราะว่าน้ำเยอะเกินไปน้ำเยอะจนสารเขาไม่สามารถที่จะทำงานและการ ทำการย่อยได้ดีประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็มีแมลงด้วยครบสามสิบวันเรามาถอน ดูรากกันดีกว่าครับ มาตรงไหนดีครับผม อยากดูรากตรงไหนดี เอาถอนยังไงผมขี้เกียจลง เอา เอาตรงนี้แล้วกันเอาตรงนี้แล้วกันอึ๊บ ก่อนนี้แตกดีจ้าครับ เอานี้แล้วกันเนาะหรือจะเอานู้น <laughs> อันนี้ก็ได้มาครับ อึ๊บ อันนี้สำหรับข้าวสามสิบวันนะครับ โหท่านผู้ชม กับผืนนา ที่ยังไม่เคยปล่อยน้ำนะครับตอนนี้สามสิบวัน ข้าวก็แตกกอดีด้วยนะครับแล้วก็ โอ้โหรากยาวใหญ่จริงๆนะครับและขาวด้วย เดินกอดีเพราะรากแน่นอนเลยเนี่ย โหรากยาวนะครับอันนี้ข้าวสามสิบวันแต่ทีเนี้ยนี่นี่นี่ผมสังเกตเห็นนะที่ผมฉีดยาว่าอันนี้ครับ เอ่อ เห็นไหมครับนี่ เพี้ยไฟนะครับมีเพี้ยไฟด้วยนะนี่เห็นไหม ดูให้ดีนะครับนี่ตัวเขาจะเล็กนิดเดียวเองครับผม อ้าวไม่เห็นละ นี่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 ไปไหนแล้วร่วงไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เพี้ยไฟระบาดนะครับแต่อันนี้ให้ดูรากนะครับข้าวสามสิบวันนะครับ รากเขาใหญ่ยาวมาก เห็นไหมฮะ ล้างน้ำอีกที รากไม่ดำนะครับรากขาวด้วยนะครับ เนี่ยเดินกินอาหารดีมากเลยเนี่ย ชอบมากเลย เป็นไงบ้างครับสำเอ่อหลังจากที่ได้เห็น ข้าวต้นข้าวแล้วก็รากข้าวแล้วเนี่ย เอ่อพี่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 ว่าไงบ้างครับ สำหรับ ข้าวสามสิบวัน นะครับต้น รากนะฮะ พี่ๆเห็นแล้ว โอเคไหม สำหรับที่ผมใช้เนี่ยไอ้คู่คู่หูเกษตรตรงแปดเนี่ยก็คือช่วยย่อยสลายแล้วก็ดินดีแล้วก็ไอตัวกรดอะมิโนลุงตีแปดแปดแปดนะครับพวกช่วยเร่งรากแตกกอนะครับ จะหันมองไปทางไหนก็แน่นดี <laughs> แน่นดีก็มีหญ้าปนครับมีหญ้าปนแน่นอนครับ ผลนี้ ก็ดูจากใบครับ และนี่คือแมลง ดูโอ้โห แล้วก็มีเพี้ยไฟนะครับช่วงนี้เพี้ยไฟระบาด แมลงเยอะด้วยครับแมลงเยอะจริง แล้วก็มีหนอนวางไข่นะครับ ที่เห็นนะ นี่ เอาไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ ประมาณนี้ แต่แมลงเยอะเห็นไหมครับ สังเกตดีนี่คือแมลงนั่นเลยนะ เห็นไหมฮะพี่พี่ ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวลิ้นน้ำจืดนะครับที่รู้รู้รู้กัน น่าจะเป็นตัวลิ้นน้ำจืด นี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมอย่างที่เห็นก็ค่าสำหรับ ปุ๋ยหนแรกที่ผมใส่ในนี้นะครับก็จะเป็นสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับนายี่สิบไร่ผมใส่ไปแปดกระสอบนะครับแล้วก็ส่วนปุ๋ยหนที่สองเนี่ยผมใส่ตอนช่วงยี่สิบเจ็ดวันนะครับก็ สิบหกแปดแปดนะครับสิบหกแปดแปดหกลูกนะครับนายี่สิบไร่ผมใส่หกลูกนะครับ แล้วก็พอได้สามสิบวันผมก็ปล่อยน้ำเลยผมปล่อยทิ้งเลย <laughs> ผมปล่อยน้ำแล้วก็ ทำการฉีดพ่นสาร ป้องกันแมลงนะครับแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องว่า ผมกำลังสงสัยอยู่นะครับว่าข้าวที่ผมเห็นออกรวงเนี่ย มันไม่ใช่ข้าวต่อ นะฮะ แต่มันออกรวง คือข้าวอะไรเนี่ย นี่ครับพี่น้อง <laughs> จะดูโคนมันเนี่ยมันไม่ใช่ต่อนะ นี่ต้นนี้ เออ เข้าท่าออกรวงแล้วครับ <laughs> ออกรวงแล้ว มาแล้วฉีดย้อนกลับมากันแล้ว ก็ขอฝาก พี่ๆน้องๆชมคลิปแล้วก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์เพื่อเป็น ฝันกับกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับกับ ข้าวผ่าสายพันธุ์ตองแปดนะครับแล้วก็คู่หูเกษตรตองแปดนะครับ อะมิโนเร่งรากแตกกอลุงตีแปดแปดแปดนะครับก็ อย่างที่เห็นครับข้าวสามสิบวัน นะฮะสวยเขียว แจ่มเลย แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานก๊วยเจ๋ง นะครับแต่ไม่ใช่ก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเรามาดูข้าวกันเรื่อยๆ